ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคน FC ทุกคน ไปตามแนวทางของหนุ่มเมืองใหม่เนาะค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 เนาะค่ะ หนุ่มเมืองใหม่เพิ่นก็บอกว่าหลานชายเพิ่นนี่จะไปทหารเนาะค่ะ ก็เลยพากันบายศรีสู่ขวัญเนาะค่ะ สู่ขวัญบวงสรวง เอาร่างทรงมาสู่ขวัญบวงสรวงให้หลานชายเนาะค่ะ จั่งใดผีเข้าร่างทรงเนาะค่ะ ร่างทรงถืกเข้า บอกเลขเป็นโตพร้อมเด้อค่ะ เลขสองโตหางเดียวเลยเด้อค่ะ เลขสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟัง ไปลุ้นนำกันเลยเด้อค่ะ อีกอย่างหนึ่งพรนภาขอฝากทางเพจแหน่เด้อค่ะ ช่องเพจทางเฟซบุ๊กเนาะค่ะ เพจจะชื่อว่าพรนภาพารวยช่องจริงเนาะค่ะ ช่องทางการติดต่อทางเพจเฟซบุ๊กนะคะ พรนภาพารวย เดี๋ยวพรนภาจะขึ้นหน้าจอให้เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่ไปติดตามทางเพจ ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เป็นไงบ้างไป
พรนภาพารวย
อ๋อพรนภาพารวย
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้อยู่กับน้องนุ่นพรนภา ไปทอดกฐินมาเมื่อวานเป็นไงคะบรรยากาศที่นู่น
ครับ ตั้งแต่วันที่ 29 ครับไปถึงฝนตกตลอดตลอดเลย
ค่ะ
นะครับ จนกว่าจนเสร็จพิธีเมื่อวานครับ กลับมาก็ตกมาตลอดเลยนะครับ กลับบ้านเมื่อวานนะครับ มาถึงบ้านนะครับ
ค่ะ เจอ FC เยอะไหม
FC มาจากกรุงเทพครับที่มาและชาวบ้านใกล้เรือนเคียงแถวนั้นมา
ค่ะ ค่ะ
ก็เยอะอยู่ครับ ก็ติดตามช่องนนทิยาพารวยอยู่ และก็แนะนำให้ติดตามของน้องนุ่นหรือว่าพรนภาพารวยด้วยนะครับ เมื่อวานออกอากาศไปตรงนั้นนะครับ คนเยอะอยู่
ขอบคุณคุณลุงด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วเงินได้เข้าวัดเยอะไหมพี่ รวมทั้งของเราด้วยของ
เงิน ทั้งหมดนะครับ รวมกันเป็นกองเดียวกันก็คือได้มา110,000กว่าครับ ตัวเลขผมไม่ได้เอาไว้เนาะจดไว้ได้อยู่ในรถครับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่จำไม่ได้นะครับ อยู่ที่110,000กว่านะครับ
ค่ะ ส่วนที่ของเราที่นนทิยาโอนไปก็
ก็ ครับ
มันจะมีสาม
ของ FC ของนนทิยาพารวยที่จัดมาให้ส่งไปให้ก็คือเข้าบัญชีไปก็คือ 38,566 บาทนะครับ
แล้วก็จะมีสองคนที่หนูโอนไปรอบสองนี่คนละ300รอบสองพี่เห็นอยู่เนาะพี่นนทิยาส่งไปอีก
ครับ ครับครับเห็นอยู่ครับครับเห็นอยู่ครับ
ค่ะโมทนาบุญให้
ก็
FC อวยพรให้ FC ด้วยพี่
ครับก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ต่างประเทศและอยู่ในไทยทุกคนเลยนะครับขอให้ มีเงินใช้หน้าแล้งครับมีแบงค์ใช้หน้าฝนให้มีโชคตลอดไปให้มีชัยตลอดปีให้เป็นเศรษฐีการค้าเป็นราชาการขายทุกคนเลยนะครับ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
แล้ววันนี้มีแนวทางอะไรที่จะให้ทางช่องนนทิยากับพรนภาเป็นสะพานบุญให้คะ
วันนี้นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับหลานถูก ทหารนะครับที่จะส่งไปประจำการที่กรุงเทพนะครับเมื่อเช้านี้ก็เลย บวงสรวงบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับคนที่มาประกอบพิธีให้ครับคือแกสั่นตัวสั่นและแกพูดมาเลยว่า
อ๋อผีเข้า
06 06ครับ06 แกพูดมาคำสองคำคือ06ทุ่มเลยว่างั้น
อื ม อ๋อร่างทรงเหรอพี่
ร่างทรงครับร่างทรง
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงครับผู้หญิง
อ๋อร่างทรง
ครับ ก็เลย มาจะอาจจะมาเป็นเลขลาวก็ได้เนาะก็เลย ลองแก้ตัวดูนะครับเผื่อฟุกเผื่อโชคดีนะครับที่ไปทำบุญมากลับมาอาจจะโชคดีก็เลยเป็นแนวทางไปนะครับบอกไป
อ๋อ
ลองดูครับ06ตัวเดียว
ถ้ากันนี่ก็กันกลับหัว09ไหมพี่
กลับหัวด้วยนะครับอาจจะเป็น6อาจจะเป็น9เนาะ
กัน09
การ
เขา
09ตัวเดียวแค่นั้นเอง
เขาเขาบอกโดยที่ไม่ได้ถามเหรอพี่
ไม่ได้ถามเลยครับไม่ได้ถามครับ
อืม
คือผมนะครับ ชุมนุมเทวดานะครับชุมนุมเทวดาเสร็จ
กันกลับบนล่าง
นะครับร่างทรงก็ตัวสั่นเนาะแล้วก็บอกว่าจุดธูปด้วยครับจุดธูปแต่ธูปไม่มีเลยครับไม่มีตัวเลขเลยครับ
อ๋อแปลกเนาะ
ไม่จนหมดแตกหมดเลยไม่มีตัวเลขมาสักตัวเลยครับ
ธูปเสี่ยงทายเนี่ยนะ
ใช่ครับไม่มีเลย
พี่หันถูกทางไหมหันด้านที่
นะครับ ถูกครับถูกตาม จุดประจำอยู่แล้วนะครับรู้อยู่นะครับไม่มีตัวเลขขึ้นเลย
อ๋อแต่ไม่มีเลข แปลกเนาะ
ครับ
เขาอาจจะว่าให้แล้วเขาก็เลยไม่ให้อีกเนาะให้บอกเป็นตัวแล้วเลยไม่ให้อืม
แปลกมากครับ ครับก็ เลยนึกได้ว่าคนที่มาเป็นร่างทรงนั้นก็คงจะบอกมาเลย แกบอกว่าทุ่มเลยซื้อเลยนะครับคำสองคำแค่นั้นเอง
อืม แกบอกไหมพี่ว่าเป็นล่างหรือเป็นบน
นะครับตัวเลข ไม่ครับไม่บอกอะไรเลยแค่นั้นเอง
แกเน้น
และเราก็ ว่าไป พูดไปเนาะตามที่
อืม
เข้าใจตามพื้นที่เรานะ
อื
ครับไปทหารลูกหลานไปทหารก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเจ้านายรักมีความเคารพนับถือกับเจ้านายเขาก็ว่าไป
ม อืม ค่ะ
นะครับให้มีการเอ็นดูจากเจ้านายนะครับเราไปเป็น ยังไงครับเป็นลูกน้องหรือว่าเป็น ทหารรับใช้ชาตินะครับก็คือต้องรับใช้ทั้งเจ้านายด้วย
ค่ะ
นะครับก็ขอให้เขาดูแลนะครับเราก็บ่นไปแกบ่นไปว่าไปนะครับช่วงที่ประกอบพิธีนะครับก็พูดไป
ค่ะ อื
แต่ตัวเลขก็คือ06ตัวเดียวครับที่
ม 06
อยาก จะให้ FC ทดสอบทดลองดู
มัน
นะครับเผื่อโชคดีเนาะ
มันก็ไป ได้ทั้งไทยทั้งลาวนะพี่เนาะเลขหางเดียวเนาะ
ใช่ครับ
06กัน 09เขาบอกออกมาเลยให้ทุ่มเลยเน้น06แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นบนหรือล่าง
ครับ ครับเขาบอกทุบเลยครับ พูดเสียงดังมากและคนที่
อื ม
มาเข้าทรงเนี่ยแกไม่เคยกินเหล้าเลยไม่เคยเลยไม่เคยแตะไม่เคยนั่นเลยครับไม่เคยแตะ กับเหล้าดีกรี40ดีกรีเนี่ยไม่เคยนั่นเลยครับ ถ้าจับอยู่แต่ไม่เคยเทไม่เคยกินสาโทเหล้าต่างๆไม่เคยกินเลยครับ
จ้า
แต่เมื่อเช้าแกกินครับแกกินเสร็จสักครู่แกก็สั่นเนาะสั่นปุ๊บ
อืม
แกก็บอกตัวเลขมา06 06ซื้อเลยทุ่มเลยแกพูดมาแค่นี้เอง
อืม อืม
นะครับว่าเราก็งงโอเคคอยดูเลขธูปคอยดูแต่คอยดูแล้วนะครับดูจนหมดคือไม่มีตัวเลขสักตัวเลย นะครับแตกไปหมดเลย
อืมแปลกเนาะ แสดงว่าท่านอาจจะว่าให้แล้วก็เลยไม่ให้มีเลขธูปถ้าให้เลขธูปอีกจะกลายเป็นเลขหลายตัวอะไรประมาณนี้เนาะภูมิเจ้าที่
ครับ ใช่ครับ ครับ ก็มีมาประกอบพิธีเมื่อเช้านี้4 5 6 คนด้วยกัน
อืม
นะครับอยู่ที่ศาลยกใหม่นะครับตรงฝั่งสระข้างๆสระหน้าบ้านครับ
อ๋อ ไม่ใช่
ข้างๆบ้านครับ
ไม่ คะพี่ไม่ใช่สระข้างบ้านพี่เหรอที่ให้77งวดนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ก็สระใบนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับแต่อันนั้นเป็นต้นกล้วย
อืม อ๋อต้นกล้วย
เป็นต้นกล้วยสูงใหญ่และแกมายืนอยู่ฝั่งสระและให้ไปดูต้นกล้วย พอเดินไปไปเห็นกับต้นกล้วยนะครับอยู่772ตัวเลย
อืมที่ออก 77 ล่าง
นะครับผมก็อ้าวทำไมมีแต่เลข7เราก็เดินกลับมาคุยกับคนที่บอกไป ไม่มีอะไรครับมีแต่เลข772ตัวเราพูดแค่นี้เองแล้วก็หายไป
อื มแปลกเนาะ
ก็เลยมั่นใจว่า77ชุดงวดนั้นก็มาจริงๆแต่ชุดนี้คนเข้าทรงมาก็คือ06ให้ทุ่มเลยแค่นั้นเอง
เป็นแม่ร่าง
ก็ลองทดสอบทดลองดูครับ
แม่ร่างทรงเป็นคนบอกแต่เสียงออกมาเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายพี่
เสียงผู้หญิงครับเสียงปกติธรรมดา
อืมแปลกเนาะ
แต่สั่นตัวแกสั่น
ให้
เท่านั้นเอง
ให้06ทุ่มเลยแต่เราก็กันให้09 กันกลับหัว
ใช่ ใช่ครับ
อ้าวพี่มีอะไรจะฝากถึง FC อีกไหมคะ
ขอบคุณมากเลยครับ ไปพบกับ FC ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับมาประมาณ 5-6 คนนะครับมีผู้ชาย2คนเด็กคนหนึ่งเด็กหนุ่มคนหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็คือผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับอยู่ที่ประมาณ60กว่าๆนะครับ60 กว่าๆที่มากันนะครับตามที่
ค่ะ ค่ะ
บอกมานะครับ บอกมาล่วงหน้าแล้วว่าจะมาเนาะก็แกก็มา แต่ไม่ได้มาทำโรงทานครับ เพราะว่าอย่างว่าเนาะมาไกล
ค่ะ
นะครับ ก็เดินเดินก็รู้สึกจะลำบากอยู่นะครับกับ การเดินทางก็คือ แต่แกขับรถมาเองครับ
ค่ะ
คนที่มา
มาทอดกฐินเนาะ
คนใส่เสื้อขาวนะเป็นคนขับรถเองมาเอง
อือหือสุดยอด
นะครับมากันสี่ห้าคน
ค่ะ
ก็ดีใจครับมาเห็นสถานที่พร้อมกับ ได้ทอดกฐินร่วมกันแห่ร่วมกัน
ค่ะ
นะครับ เงินทองต่างๆก็เห็นหมดนะครับ แต่แกหลังจากประกอบพิธีการเสร็จแกก็ขอตัวไปเที่ยวต่อนะครับ เดินทางกลับไป เราก็เดินทางกลับ
ค่ะ
บุรีรัมย์นางรอง นะครับ ฝนตกตลอดทางเลยเมื่อวาน
ค่ะ ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะคะ ที่ให้แนวทางวันนี้ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพี่หนุ่มนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก่อนจบก่อนจากวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ขับรถระวังหลับในนะครับ อย่าคิดนอกใจระวังหลับยาวนะครับ จากหนุ่มเมืองใหม่ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หลังจากได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างพรนภาคุณแม่นนทิยาแล้วก็หนุ่มเมืองใหม่เนาะค่ะ พรนภาสิสรุปให้ฟังเนาะค่ะ แนวทางของหนุ่มเมืองใหม่งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 เนาะค่ะ สรุปว่า หนุ่มเมืองใหม่นี่เพิ่นบอกว่า เพิ่นหลานชายเพิ่นเนาะค่ะ ติดทหารเนาะค่ะ ก็เลยได้ร่างทรงมาบวงสรวงเนาะค่ะ มาเฮ็ดสู่ขวัญให้หลานชายเพื่อจะให้หลาน จะได้ไปทหารเนาะค่ะ ไปรายงานตัวเนาะค่ะ ก็เลยพากันบวงสรวง สู่ขวัญหลานชายก่อนนะคะ จั่งใดร่างทรงแหมค่ะ ถูกผีเข้า ถูกพ่อครูถูกหยังเข้านี่ล่ะค่ะ ที่ เข้าก็เลยบอกว่า 06 บอกเป็นเลขเลยนะคะ บอก 06 พรนภากะ เน้นไว้ 06 นะคะ ให้กัน 09 ไว้เนาะค่ะ เพื่อมันกลับหัวนะคะ ทั้งเบิดนี้ก็ไปกลับบนล่างเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณ หนุ่มเมืองใหม่นะคะ คุณหนุ่มเมืองใหม่ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC เพิ่นว่าย้านออกนะคะ ก็เลยเอามาแบ่งปัน FC ไว้ เพื่อออกจั่งสิได้โชคดีนำกันเนาะค่ะ พรนภาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน FC ทุกคน โชคดีทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ